เมื่อเช้าผมใส่บาตร ขออุทิศบุญให้คุณนีด้วยนะครับ
จ้ะ
เฮ้ย
ขอบใจนะ ที่อุตส่าห์ทำบุญให้ฉันบ่อยๆ เมื่อไหร่นายจะหายกลัวฉันสักที
โอ้ย ผมไม่ได้กลัวคุณนีแล้วหรอกครับ คุณนีครับ ถ้าเกิดว่าวันก่อนผมพูดอะไรไม่ค่อยเข้าหูเนี่ย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ตัวก็ไม่ร้อนนี่นา บอกมาดีกว่าว่านายต้องการอะไร มาเอาใจฉัน หรือเพราะอยากได้เลขไปซื้อหวย ไปขอแม่ตะเคียนนู่น ฉันไม่ให้อ่ะ
อ่า <laughs> ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณนีคิดเลยนะครับผมสาบานได้
สาบาน สาบานไม่เห็นจะชูสามนิ้วเลย แบบนี้ก็เชื่อไม่ได้
ชูสามนิ้ว แบบนี้เหรอครับ
ใครเขาสอนให้ชูสามนิ้วแบบนี้เวลาสาบาน
อ้าวก็คุณนีบอกว่าให้ชูสามนิ้วผมก็ชูสามนิ้วแล้วนี่ครับ ทำไมครับมันไม่ครบเหรอ
ครบสิ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
โก้โก้อยู่ไหนอะไปช่วยป้ายกของหน่อยเร็วโก้ โก้เอ้ย
โอ้ยรู้แล้วนะป้าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละป้าเออ
มาเร็วๆนะ
คุณนี เดี๋ยวผมมาหาใหม่นะ อย่าลืมนะครับ ครบแล้วห้ามเลิก ไปแล้วป้า
นี่ พี่หมื่นจะทำอะไรจ๊ะ
ก็สนนักนี่ฮะอย่างนี้ต้องทำโทษ
พี่หมื่น พี่หมื่น พี่หมื่นปล่อยแพรนะ
เฮ้ย นายนะนายนะ น่ารักจริง
ก็ อุ้มฉันบ้างสิ ฉันอยากโดนอุ้มแบบนั้นบ้างจัง
โอ้ย ผมคงจะอุ้มคุณนีแบบนั้นไม่ไหวแล้วครับ ขอโทษที
ฉันคงตัวใหญ่ไปสินะ ไม่อุ้มก็ได้ แต่ยังไงฉันก็ต้องมีฉากนั้นแบบแม่ตะเคียนให้ได้
นะ
ไปตรงนี้
ตรงนี้นะเอาไว้เอากี่รอบจ๊ะ
รอบเดียวพอ
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม เธอไร้เธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกาย